สวัสดีจ้ะทุกคนจ้ะสวัสดีจากทางไอร์แลนด์ค่ะตอนนี้ก็เวลาเย็นๆตามเคยเนาะอยู่ในครัวก็อาหารเย็นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ้ะ วันนี้ก็จะมาผัดผัก ใส่ไก่เนาะเดี๋ยวให้ดูไก่เราค่ะเพื่อนๆนี่ไก่เราซื้อมาตัวหนึ่งเนาะลดราคา มัน น้ำหนักอยู่ที่ก็ประมาณ1โล90 กรัมเนาะไก่ตัวหนึ่ง เราก็ ทำกันแบ่งค่ะเพื่อนๆได้เยอะมากเลยก็เลยอยากจะมา แบ่งปันกันให้เพื่อนๆดูเนาะ ส่วนแต่ตัวนี้ก็เราก็จะมาใส่ทอด กับผัดเนาะเพื่อนๆส่วนนี้ก็จะเป็นไก่ติดหนังเนาะไก่ ติดกระดูกเนาะเดี๋ยวเราจะ เอาไว้ทำกับข้าวเองส่วนนี้ก็ยังเหลือค่ะเพื่อนๆถ้าเราทำหมดเด็กๆเขาก็กินไม่หมดเนาะส่วนนี้เราก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วก็เป็น ช่วงน่องสองเนาะ สองน่องเราโอเคจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้อันนี้ไก่ อันนี้เราเอาไปทอดแล้วเนาะก็ประมาณ 80% สุกเนาะเดี๋ยวเราจะเอามาผัดกับผัก ส่วนนี้ก็จะเป็น มัสคาโรนีเนาะเพื่อนๆจะเอามาผัด เราทำเอามาผัดใส่ผักกับไก่ของเราเนาะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราจะมา แต่ไอ ผักตัวนี้เราจะใส่แค่ ครึ่งหนึ่งพอ เราจะทำชิ้นใหญ่หน่อยเนาะ เพราะว่า ประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นผักที่เราจะกินดิบก็ได้เนาะกินลวกแต่กินสุกก็ได้ เป็น2ชิ้นหรือ3ชิ้น แค่ใส่ให้ก็มีสีสันหน่อยเนาะเพื่อนๆ โอเค ส่วนตัวนี้เราจะขูดเอา ใส่ไม่เยอะ ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ผักของเรา ประมาณนี้ผัดผักของเราเนาะเราก็ใส่ทุกอย่างครบแล้วเนาะเมื่อกี้มันอาจจะตัดเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผัดหมี่ฝรั่ง ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ชิมรส ตามใจชอบแล้วกันเนาะ ถึงจะชิม พอดีเลยค่ะเพื่อนๆรสหวาน เดี๋ยวเราจะมาเติม ซอสหน่อยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ ซีอิ๊ว นิดเดียว โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวมาจัดใส่จาน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นผัดหมี่ฝรั่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำง่ายๆสไตล์ของเราค่ะดัดแปลงเอาทุกอย่างแล้วกันเนาะ อีกอย่างหนึ่งเราก็อยากให้เด็กๆเขาได้กินผักด้วยเนาะเพราะว่าผักเวลาใส่อย่างนี้ถึงเขากิน ไม่ได้ทุกอย่างเขาก็ยังได้กินผักมากเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอเคเนาะยังไงก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้แล้วกัน ขอกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ